สวัสดีจ้าพี่น้อง มารีวิวกระเป๋าจ้า กระเป๋าได้มาจากสายการบินจ้ะ เวลาเราไปเที่ยวเรา เขาก็แจกเราน่ะเนาะ แล้วก็สะสมไว้จ้ะ สะสมไว้ได้หลายก็ไม่รู้ว่าไปทำไม <laughs> ขายจ้ะ ขายใน eBay ก็ขายได้เรื่อยๆ ที่นี่ก็ยังไม่หมดจ้ะ ช่วงโควิดก็เลยจะมาขายให้หมดเนาะ สนใจทักได้เลยจ้ะในใน eBay โอลีเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเขียนให้ใต้คลิปจ้ะ แล้วให้โอลีเอาลิงก์มาวางให้ใต้คลิปเนาะ เดี๋ยวฉันจะมาเปิดให้ดูจ้ะว่าข้างในมีอะไรมั่งเนาะ เราไม่สนใจข้างในจ้ะแต่ว่าเราขายกระเป๋าจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าแบบว่าใส่ของเที่ยว ไปเที่ยวแบบหนึ่งอาทิตย์อย่างงี้เนาะไม่ต้องหลายสามวันนี่เนาะหิ้วน้อยๆไปไม่ต้องหลาย ข้างในก็มีพวกของใช้ของสอยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะว่าข้างในมีอะไรมั่ง ฉันจะเปิดข้างในให้ดูจ้ะว่ามีอะไรมั่ง แบบผู้หญิงจ้ะ แบบผู้หญิงก็ สวยจ้ะสีหวานมีหลายแบบหลายสี แต่ว่าเหลือแค่สามสามใบเนาะจ้ะเนาะหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วก็นี่จ้ะแบบนี้ผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้จ้ะเนาะสามจ้ะเดี๋ยวเรามาดูของผู้ชายจ้ะของผู้ชายก็มี นี่มีหนึ่งสีจ้ะเนาะจากสายการบินเอมิเรตแล้วก็มีนี่จ้ะแบบที่สองจ้ะแบบที่สองแบบนี้มีสองสองสองใบจ้ะสองใบ ขายใบละห้ายูโรจ้ะค่าส่งในเยอรมันห้ายูโรเพราะว่ามันอ้วนจ้ะเนาะ <laughs> มันอ้วนจ้ะนี่อีกแบบหนึ่งแบบนี้ก็มีใบเดียวจ้ะเนาะขายจากตลาดมือสองได้หลายเลยแบบนี้ขายดีจ้ะจากตลาดมือสองเนาะแต่ว่าตลาดมือสองเราขายไม่ได้จ้ะตอนนี้เพราะว่า <laughs> ตลาดไม่มีเขาไม่ให้ขายของเนาะช่วงโควิดระบาดนี่ตลาดก็ไม่มีนี่แบบนี้ก็มีสองใบจ้ะสองใบเนาะมันจะไม่บางใบมันก็จะไม่มีชื่อชื่อสายการบินติดเนาะบางใบมันก็มีจ้ะแบบแบบนี้มันก็มีเนาะแล้วแต่ทำไมไม่รู้ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่มีติดเนาะไม่มีติดทุกใบเนาะ ปกติจะได้จากเอมิเรตหลายจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เพราะว่าเราเดินทางแต่กับเอมิเรต จ้ะ ช่วงนี้ไม่มีตลาดเราก็ไม่ได้ขาย ตลาดมือสองแล้วก็มา รีวิวกันจ้ะรีวิวอยู่บ้านสนใจทัก ได้เลยจ้ะ ห้ายูโรค่าส่ง ห้ายูโรจ้ะ ถ้าเอาไปไทยก็สั่งได้จ้ะจองไว้แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ไปเมื่อไรเนาะเพราะว่า เออ โควิดระบาดอยู่เนาะ <laughs> จ้ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันจ้ะ แบบผู้หญิงจ้ะ ข้างในก็จะมี ตัวหนังสือด้วยจ้ะนี่ตัวหนังสือเนาะ สวยจ้ะ แล้วก็จะมี
มันเป็นเอ่อ ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดอะไร
อ๋อ ผ้าเช็ดหน้าแบบเช็ดเออเครื่องสำอางใช่ไหมลูก
ก็แบบแค่เช็ด
เออเพราะว่า คราวที่แล้วเปิดไม่ได้เป็นแบบนี้นะกระเป๋างั้นก็มีไม่เหมือนกันเนาะ เนาะ ผ้าเช็ดหน้าสำหรับผู้หญิงของผู้ชายไม่มีนะผ้าเช็ดหน้าเนาะ นี่ก็เป็นยาสีฟันกับแปรงสีฟันจ้ะ แล้วก็มีครีมทาผิวจ้ะ ครีมทาผิว ก็มีหวีจ้ะ หวี ก็ เออ ก็มีครีมทาหน้าจ้ะโลชั่น โลชั่นกับ กับครีมทาหน้านั่นแหละนี่ เนาะ เออรีวิวก็ไม่ได้อ่านก่อนมาเปิดแล้วก็พาดูเลยแล้วก็ไม่รู้ <laughs> มันไม่เหมือนอันอันอีกอันหนึ่งเนาะอันที่เคยเปิดนี่เป็นกระจกจ้ะกระจกสองหน้าเนาะ หน้าใหญ่ก็หน้าน้อยจ้ะ หน้าใหญ่กับหน้าน้อย แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ไว้เช็ดหน้าจ้ะ น้ำหอมจ้ะ นี่น้ำหอมจ้ะ ถ้าซื้อไปนี่ก็ได้หลายอย่างเลยจ้ะเนาะทั้ง น้ำหอมครีมทาผิวครีมทาหน้ากระดาษแปรงสีฟันยาสีฟันหวีกระจก กระดาษ เช็ด ผ้าเช็ดหน้า จ้ะ กระเป๋ากับน้ำหอมพวกของใช้ก็จะเป็นของยี่ห้อนี่จ้ะเนาะ เออเอาต้องเอากลับหลังไว้อย่างงี้อ่านออกมัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นลิขสิทธิ์เนาะจ้ะเนาะ <laughs> จ้ะ แล้วข้างในกระเป๋าก็จะมี กระเป๋าตรงนี้ให้เราใส่ น้ำหอมใส่เครื่องสำอางเราเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มี มีเอ่อ โลโก้ของเอมิเรตส์กับบริษัทของเครื่องสำอางกับกระเป๋าจ้ะเนาะ นี่จ้ะ สะดวกสบายจ้ะมีหูหิ้วด้วย <laughs> เนาะถ้า ถ้าไม่ซื้อไปใส่เครื่องสำอางก็ได้จ้ะใส่ ของใช้อย่างอื่นก็ได้เนาะ จ้ะ เดี๋ยวเรามาดูของผู้ชายกันจ้ะแล้วก็มีของผู้หญิงอีกถุงหนึ่งเนาะมันแกะไม่ได้จ้ะเพราะว่า เออเราเขามัดเอาไว้ให้มันเป็นของใหม่เนาะทีนี้ของฉันฉันแกะมา อันเมื่อกี้ฉันแกะมาเออมารีวิวเนาะจ้ะนี่แบบนี้เป็นสายหิ้วจ้ะ เป็นสายหิ้ว สีสีเหมือนใบแรกจ้ะ สวยจ้ะมีทองทองติดมาด้วยด้วยสวยจ้ะสวย เนาะ ฉันก็รีวิวที่มืดไปหรือเปล่านี่ฮึ แล้วอันนี้ฉันก็จะไม่เปิดจ้ะนี่เนาะมันก็จะคล้ายกันเลยจ้ะของใช้เหมือนกัน เนาะแบบนี้ค่าส่งจะถูกหน่อยจ้ะเพราะว่ามันมันแบนเนาะ มันแบนโอลิเวอร์คิดว่าได้สามยูโรค่าส่งได้จ้ะ เนาะ สีเหลือง สีดำจ้ะ ของผู้ชาย ของผู้ชาย มีเปิดหรือยัง เดี๋ยวดูก่อนจ้ะ เออไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดไว้ก่อนมาตัดเดี๋ยวนี่นี่จ้ะเนาะใบหนึ่ง มีสองใบแบบนี้มีหนึ่งใบจ้ะเนาะ มันมันเปิดไม่ได้เนาะนี่อีกจ้ะเดี๋ยว นี่แบบนี้หนึ่งใบเดี๋ยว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 ฉันจะหาใบไหนเปิดออกให้ดูเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้สองใบเดี๋ยว มันไม่มีแต่ยังไม่เปิดจ้ะอยากให้มันเป็น เขาเรียกอะไรของแท้อยู่แบบว่าไม่มีคนเปิดนะเนาะ ไปตลาดนัดก็เปิดให้เขาดูถุงหนึ่งจ้ะเพราะไอ้กระเป๋าหนึ่งจ้ะพูดผิดเปิดให้ดูกระเป๋าหนึ่งเพราะว่าเออ เราก็อยากโชว์เนาะ เราต้องเปิดเนาะกระเป๋าหนึ่งเนาะ ต้องแกะกระเป๋าหนึ่งโอลิเพราะว่า เออ ต้องแกะโชว์จ้ะนี่เนาะมันมีแบบนี้อยู่นี่ เราก็ต้องเอาออกจ้ะเพราะว่า มันเปิดไม่ได้เนาะ เปิดไม่ได้จ้ะ ไปตลาดก็แกะโชว์อยู่ สงสัยจะมีอีกที่เอาไปตลาดนี่อีกคงจะมีอีกลังหนึ่งน่ะ แบบนั้นแบบแกะโชว์ก็มี โชว์สองกระเป๋าสามกระเป๋าเนาะนี่จ้ะ เนาะแบบนี้เป็นกระเป๋าหลุดโละคางเนาะแบบกระเป๋าหลุดข้างบนก็มี เนาะฉันก็ เดี๋ยว เดี๋ยวเซ็ตเราจะบอกบอกที่ละใบเนาะจ้ะเนาะว่าให้จะได้แคปหน้าจอเอาเนาะว่าอันไหนเนาะ ทำคลิปยาวๆเอาเนาะ นี่จ้ะของผู้ชายก็จะมี เหมือนผู้หญิงจ้ะ โลชั่น กับครีม แล้วก็มีน้ำหอม เหมือนกันจ้ะเนาะอันนี้มันจะมี เอ่อที่ไม่เหมือนอยู่เดี๋ยวก่อนที่ไม่เหมือนอยู่สองอย่างคิดว่านะ <laughs> แล้วก็มี เวลาโกนหนวดจ้ะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษาไทย <laughs> ครีมเวลาเขาโกนหนวดเขาทาก่อนนะเนาะ แปรงสีฟันยาสีฟัน ก็มี ที่ทาตักกะแล้จ้ะ ยี่ห้อ ดีซะด้วย หอม <laughs> มีเหมือนผู้หญิงจากกระดาษเช็ดขี้มูก ของผู้ชายมี หวีแล้วก็ นี่จ้ะ ของผู้ชายมันทำไมมันมีเพิ่มมาสามอย่างหนูนะด้วย เพิ่มสามอย่างเลยจ้ะ เนาะมีดโกนหนวด ลูกโคโลน แล้วก็โฟม เออ ได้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 มากกว่าผู้หญิง <laughs> แล้วข้างในก็จะมี ยี่ห้อของพวกของใช้นี่แหละจ้ะ แล้วก็มีโลโก้ของ Emirates จ้ะ Emirates อยู่ข้างในตรงนี้เนาะ จ้ะ ข้างในแล้วก็มี เอ่อ ที่ใส่เครื่องสำอางจ้ะ นี่ สามกระเป๋าเหมือนของผู้หญิงจ้ะ เนาะ แล้วก็มีซิป ซิปรูดอย่างนี้จ้ะ ซิปรูดคางเนาะ ครึ่งหนึ่งอะรูดครึ่งหนึ่งเนาะ ซิปรูดครึ่งหนึ่ง ขออภัยพี่น้อง ไม่เคยรีวิวสินค้าจ้ะ <laughs> ขาย eBay ง่ายนิดเดียวพอส่งถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วเขาก็เอาลงเลยง่ายเนาะด้วย สวยจ้ะ แบบซิปครึ่งหนึ่งเนาะ แบบนี้มีสองใบนะจ้ะ ใบละห้ายูโรเท่ากันจ้ะ สั่งได้เลย แบบนี้ไม่มีหูจ้ะ แบบนี้มีโลโก้ข้างนอกแต่ไม่มีหู แล้วซิป ซิปหลุดจากข้างบนจากข้างกลางข้างๆมาข้างบนเนาะ นี่จ้ะ โอ้ยมืดไป รีวิวที่มืดเนาะ แล้วก็ เนาะแบบนี้จะแบบแรก สั่งได้เลยจ้ะเนาะ มีเป็นสายหูหิ้วเป็นสาย มาหูหิ้ว แบบนี้ไม่มีหูหิ้วแต่ว่าตรงนี้ เขาไว้คงจะเอาไว้หิ้วหรือไว้เน็บแต่เนาะไว้เน็บเนาะ <laughs> เน็บตามกระเป๋าตามอะไรเราได้เนาะหรือว่าจะเอาเน็บตะกะแล้ <laughs> นี่ อันนี้ไม่มีที่เน็บเลยจ้ะไม่มีหูหิ้วเลยจ้ะ เนาะ โอเค ขอบคุณหลายๆจ้ะที่มาชมมาฟังกันเนาะจ้ะเนาะคลิป คลิปแรกที่รีวิวสินค้าจ้ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาหัดรีวิวจ้ะเพราะว่าโควิดไปไหนไม่ได้เนาะต้องขายของอยู่บ้านจ้ะ ไม่มีตลาดมือสอง <laughs> จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า